ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาตัดผ้าเช็ดหัวแร้งบัดกรีกัน คือผ้าที่เราซื้อมาทีแรกว่าจะทำหน้ากากอนามัย แต่ปรากฏว่าคงไม่ต้องแล้วล่ะ ก่อนอื่นเราจะมาวัดหน้าผ้าก่อนนะ ประมาณนี้ คืบหนึ่ง จะตัดแล้วนะ แบบนี้เลย ตัวผ้าที่เราจะใช้ในการเช็ดปลายหัวแรงนั้นน่ะ จะต้องเป็นผ้าจากเส้นใยธรรมชาตินะ ทำไมน่ะเหรอ เริ่มต้นโดยการพับครึ่งแบบนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะเย็บแล้วนะ ไปกันเลย ตัดปลายเส้นด้ายซะหน่อย สุดท้ายแล้วครับ จากนั้นเราจะมากลับด้านของผ้านะ ผ้าที่เรากลับด้านเสร็จ จะเป็นแบบนี้เลย แยกนะ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผ้าเช็ดปลายหัวแรงนะ กว่าจะได้